บทที่ 6333 ขณะที่เย่เฉินกำลังรอเซียวซูหลันที่สนามบิน เซียวฉางควนและหม่าหลันก็ถูกนำตัวไปที่ป้อมตำรวจทางหลวงแล้ว หม่าหลันไม่ลืมที่จะออกหมัดแยบทักทายเซียวฉางควนอย่างเมามันในรถตำรวจไปตลอดทาง ด้วยความสิ้นหวังตำรวจจึงต้องเรียกหารถตำรวจสนับสนุนอีกคันและแยกคนทั้งสองออกจากกัน เมื่อเห็นว่าเครื่องบินที่เซียวซูหลันโดยสารมากำลังจะลงจอดเย่เฉินก็ไม่เห็นเซียวฉางควนและหม่าหลันเขาจึงส่งข้อความถึงพวกเขาแต่ไม่มีใครตอบเขาไม่รู้ว่าพ่อตาแม่ยายไร้สาระสองคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ โชคดีที่ความเข้าใจของคนสองคนนี้ในใจของเย่เฉินนั้นไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่สนใจว่าพวกเขาจะมาหรือไม่ เมื่อพวกเขามาทุกคนก็จะนั่งรถกลับไปที่เมืองด้วยกัน ถ้าไม่มาเขาจะนั่งแท็กซี่กลับเข้าเมืองพร้อมเซียวซูหลัน ประมาณบ่าย 3 โมงเครื่องบินส่วนตัวที่เซียวซูหลันโดยสารมาก็ลงจอดที่สนามบินหลังจากที่เย่เฉินรอประมาณครึ่งชั่วโมงเธอก็ผ่านการตรวจสอบของศุลกากรและเดินออกมาพร้อมผลักรถเข็นกระเป๋า เมื่อเธอเห็นเย่เฉินจากระยะไกลเธอก็อดไม่ได้ที่จะเร่งความเร็วฝีเท้าของเธอพร้อมกับรอยยิ้มที่มีความสุขบนใบหน้า เย่เฉินก็รีบก้าวเท้าไปหาเซียวซูหลันเช่นกัน เมื่อเขาเข้าใกล้เธอเซียวซูหลันก็ปล่อยรถเข็นออกไปทันที แล้วโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเย่เฉินทันใด พลางพูดอย่างเขินๆ คุณสามีฉันคิดถึงคุณมากเลยนะ เย่เฉินกอดเธอมองเธอแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม สามีคนนี้ก็คิดถึงคุณภรรยาเหมือนกัน โชคดีที่โครงการของคุณเฟยประสบปัญหา ไม่เช่นนั้นผมจะไปหาคุณที่สหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำ เซียวซูหลันกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณหญิงเฟยขอให้ฉันเล่าให้คุณฟัง เธอค่อนข้างเกรงใจมากที่ให้ฉันช่วยงานเธอที่นั่นนานหลายวัน เมื่อเธอมาจีนครั้งต่อไปเธอจะเลี้ยงอาหารค่ำคุณเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ โอเค เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ใช่แล้วคุณภรรยาพ่อกับแม่บอกว่าจะมารับคุณแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ติดต่อพวกเขาไม่ได้นานแล้วแล้วเราจะนั่งแท็กซี่กลับเข้าเมืองก่อนดีไหม ติดต่อพวกเขาไม่ได้เหรอ เซียวซูหลันสับสนเล็กน้อยนางถามอย่างกังวล จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเราต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาโอเคก่อนจึงจะนั่งแท็กซี่กลับได้ เย่เฉินกล่าว ผมเดาว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากพวกเขาทะเลาะกันเพราะก่อนที่ผมจะออกมาพวกเขากำลังมีปากเสียงกันอยู่ บางทีมันอาจจะเป็นการทะเลาะกันอยู่ ก็เลยไม่มา เซียวซูหลันพยักหน้าและพูดอย่างช่วยไม่ได้ เป็นเรื่องจริงที่พวกเขาทั้งคู่ทะเลาะกันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกๆ3วันทะเลาะครั้งใหญ่ทุกๆ5วันและทะเลาะกันแบบไม่รู้จบตลอดทั้งวัน ขณะที่พูดเซียวซูหลันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วพูดว่า ฉันจะโทรหาแม่แล้วถามถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็นั่งแท็กซี่กลับได้เลย โอเค เย่เฉินกล่าวว่าการโทรถามจะปลอดภัยกว่า เซียวซูหลันพยักหน้าและโทรหาหม่าหลัน ขณะนี้หม่าหลันถูกตำรวจจราจรในทีมตำรวจจราจรทำการอบรมมารยาทบนท้องถนนอยู่ มีสองห้องห้องหนึ่งสำหรับเซียวฉางควนและอีกห้องสำหรับหม่าหลัน หมาหลันดูไม่พอใจและโกรธแล้วพูด คุณตำรวจคนที่จอดรถอย่างผิดกฎหมายบนทางด่วนคือไอ้สารเลวเซียวฉางควร มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ ไอ้สารเลวนั่นก็ถูกนำตัวมาดำเนินคดีก็ถูกแล้ว ถ้าคุณอยากจะจับกุมหรือตัดสินเขายังไงก็ตามยิงเป้าเขาก็ได้ฉันยังต้องไปรับลูกสาวที่สนามบินอีก ตำรวจจราจรพูดอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าคุณไม่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทแล้วเขาจะหยุดรถบนทางด่วนได้ไหม พูดตามหลักการแล้วคุณทั้งคู่ต่างก็ผิด หลังจากพูดอย่างนั้นตำรวจจราจรก็พูดอีกครั้ง อีกอย่างที่เราพาพวกคุณมาที่นี่ก่อนก็คือพามาสงบสติอารมณ์ จากนั้นก็หักคะแนนการขับขี่และจ่ายค่าปรับจากนั้นก็จะเป็นการอบรมเรื่องการขับขี่ ส่วนจะให้คุมขังหรือส่งศาลพิพากษาความผิดแค่นี้มันไม่เพียงพอหรอกครับ นับประสาอะไรจะให้ยิงเป้า เราเพียงลงโทษเกี่ยวกับวินัยจราจรเขาไม่สามารถที่จะจอดรถแบบสบายๆบนทางด่วนตามอำเภอใจได้เพราะว่ารถแต่ละเลนต่างใช้ความเร็วสูง มันอันตรายแค่ไหน คือถ้าจะจอดแบบนั้นคุณจะต้องจอดในช่องฉุกเฉินจากนั้นก็ดึงเบรกมือ เปิดไฟฉุกเฉินไว้และเขายังต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบให้ติดป้ายเตือนรูปสามเหลี่ยมไว้ด้านหลังรถด้วยระยะห่าง100 เมตร หลังจากพูดสิ่งนี้ตำรวจจราจรก็มองหมาหลันและกล่าวต่อ และหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนถ้าจะพูดคุยหรือลงไม้ลงมือคุณสองคนก็ต้องลงจากรถก่อนใจเย็นๆได้ไหม ถ้าต้องทำอะไรบางอย่างจริงๆก็ทำได้หลังจากจอดรถแล้ว ถ้าทำบนท้องถนนแล้วบังคับเขาให้หยุดรถถ้าโชคไม่ดีอาจมีอันตรายเกิดขึ้น คือเราต้องใส่ใจในความปลอดภัยตลอดเวลา ในทุกเรื่องไม่เว้นแม้จะทะเลาะกัน พวกคุณจะต้องมีความมั่นใจในความปลอดภัยแล้วเท่านั้น มาหลันพูดอย่างโกรธเขานอกใจฉัน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความปลอดภัย ฉันไม่สนหรอกว่าเราจะตายด้วยกันไหม ตำรวจจราจรพูดอย่างช่วยไม่ได้ ไอ้หยา คุณอะไรกันมันไม่เข้ากันขนาดนั้นเลยเหรอ รถที่คุณขับก็เหมือนกันเป็นรถที่ดีถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็คงไม่ตายง่ายๆแต่ถ้าคุณบาดเจ็บสาหัสและต้องนอนบนเตียงเป็นเวลา18 ปี คุณสองคนจะทำอย่างไรหรือว่านอนอยู่ในวอร์ดเดียวกันนั้นแล้วหันหัวมาเถียงกันอย่างนั้นเหรอ หมาหลันโบกมือแล้วพูดว่าฉันไม่สนหรอกสไตล์การทำของหมาหลันของฉันคือการล้างแค้น และฉันต้องทำมันทันทีนี่เรียกว่าความแค้นและว่าด้วยเรื่องความรักความแค้น และการกอบกู้บ้านเมืองมันเป็นของคู่กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าเป็นภาพยนตร์ก็ยังถือว่าฉันเป็นนางเอกอันดับหนึ่งด้วยซ้ำ บทที่ 6334 เฮ้ตำรวจจราจรส่ายหัวทำอะไรไม่ถูกเลยและพูดว่าโทรหาลูกของคุณแล้วขอให้เธอมารับคุณสองคนกลับไปเพื่อที่เธอสามารถที่จะไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนได้ หลังจากนั้นตำรวจจราจรก็นำโทรศัพท์ของหมาหลันมามอบให้เธอ ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นและรูปถ่ายของเซียวซูหลันและคำว่าลูกสาวก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เมื่อตำรวจจราจรเห็นว่าสายดังกล่าวมาจากลูกสาวของหมาหลันเขาก็รีบพูดว่ารีบรับสายเร็วๆสิ หมาหลันหยิบโทรศัพท์แล้วกดปุ่มรับสายก่อนที่นางจะพูดได้เซียวซูหลันก็ถามอย่างกังวลใจแม่คุณกับพ่ออยู่ไหนคุณเป็นอะไรไหม หมาหลันรู้สึกหดหู่และพึมพำไม่เป็นไรแค่ตำรวจจราจรจับเรามาเท่านั้น ตำรวจจราจรรีบพูดว่าไอ้หยาคุณพูดงั้นได้ไง เราไม่ได้บอกว่าเราจับกุมคุณมาแต่หลักๆคือเราเน้นไปที่สิ่งสำคัญคือเพื่อความปลอดภัยของคุณ เซียวซูหลันคุยโทรศัพท์ถามด้วยความประหลาดใจทำไมแม่ถึงอยู่กับตำรวจจราจรแม่กับพ่อฝ่าฝืนกฎจราจรในขณะขับรถหรือว่าทำผิดกฎจราจรแบบไหนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเหรอ หมาหลันพูดด้วยความโกรธพ่อของแกต่างหากที่อกหัก อะไรนะเซียวซูหลันไม่เข้าใจประโยคนี้จึงถามด้วยความประหลาดใจพ่อของฉันอกหักหมายความว่าไงแม่ หมาหลันถอนหายใจรู้สึกเสียใจพลางสะอื้นให้แล้วพูดว่าลูกสาวแม่จะบอกอะไรให้ฟังชาตินี้แม่คงอยู่กับหนูไม่ได้แล้วล่ะแม่จะเอาหัววิ่งชนกำแพงให้มันตายตายไปซะ เซียวซูหลันรีบแนะนำแม่ใจเย็นๆก่อนมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าวู่วามบอกหนูมาว่าคุณอยู่ที่ไหนแล้วเย่เฉินกับหนูจะไปทันที หมาหลันแค่ร้องไห้ไม่ตอบอะไรตำรวจจราจรที่อยู่ด้านข้างก็รีบหยิบโทรศัพท์จากนางมาแล้วพูดเสียงดังพ่อแม่ของคุณได้หยุดรถบนทางด่วนแล้วต่อสู้กันบนรถอารมณ์ของแม่คุณตอนนี้ไม่มั่นคงอย่างยิ่งรีบเข้ามาดูด่วนตอนนี้เธออยู่ในป้อมตำรวจทางหลวง พูดจบเขาก็จ้องมองหมาหลันอย่างใกล้ชิดเพราะกลัวว่านางจะหัวชนกำแพงจริงๆและในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกหดหู่ในใจนี่มันคือเวรกรรมอะไรของกูวะเนี่ย อีกด้านหนึ่งของสายเซียวซูหลันได้ยินเสียงร้องไห้ของหมาหลันจึงรีบปลอบนางแม่ไม่ต้องห่วงเราจะไปถึงที่นั่นเร็วๆนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็วางสายโทรศัพท์ทันทีและถามเย่เฉินสามีพ่อและแม่ของฉันอยู่ที่ป้อมตำรวจทางหลวงเธอร้องไห้และบอกว่าพ่อของฉันอกหักเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหม เย่เฉินได้ยินสิ่งนี้ก็สับสนเขาส่ายหัวแล้วถอนหายใจอาจเป็นเพราะป้าฮานที่กำลังจะแต่งงาน เซียวซูหลันถามด้วยความประหลาดใจนั่นคือป้าฮานเหมยชิงใช่ไหมเธอกำลังจะแต่งงานหรือเปล่า ใช่เย่เฉินพยักหน้าเธอจะแต่งงานกันในสัปดาห์หน้ากับบุคคลจากมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จิงหลินศาสตราจารย์เหอทำให้พ่ออารมณ์ไม่ค่อยดีในช่วงนี้อาจเป็นเพราะเขารับไม่ได้บางทีแม่ทะเลาะกับพ่อเพราะเหตุการณ์นี้ เซียวซูหลันถามอย่างสับสนป้าฮานแต่งงานกับคนอื่นไม่ดีเหรอต่อไปนี้พ่อจะไม่ต้องคิดถึงสิ่งที่ไม่ใช่ของตน เย่เฉินพูดอย่างช่วยไม่ได้แต่แม่ไม่รู้เกี่ยวกับการกลับมาของป้าฮานและพ่อก็ไม่กล้าบอกเธอเลยคุณคิดยังไง ผมคิดว่าเมื่อป้าฮานกลับมาเป็นเวลาที่แม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสถานกักกัน ตอนนั้นพ่อก็เป็นเช่นนั้นเขาสบายใจและมีความสุขเขาจะฟ้องหย่าทันทีที่แม่ออกมา กลัวว่าหลังจากที่แม่สืบเบาะแสทั้งหมดแล้วแม่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนางก็ไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆอย่างแน่นอน